สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หน้างานบางนาสมุทรปราการ บนพื้นที่กว่า สาม ไร่ สาม งานก่อนเริ่มงานนะคะ เราลงพื้นที่สำรวจแปลงก่อนแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยมาก เดิมเคยเป็นบ่อน้ำสำหรับปลูกต้นไม้ แต่ปัจจุบันนะคะกลายเป็นพื้นที่รกร้างหญ้าขึ้นสูงทั่วทั้งแปลงแบบนี้ค่ะ ลูกค้านะคะจึงตัดสินใจเรียกใช้บริการเช่ารถไถเคลียร์ริ่งพื้นที่กับเรา เพื่อให้พื้นที่กลับมาสะอาด สวยพร้อมใช้งานอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเราก็เอารถแบ็คโฮลุยงานสองคันเลยลงหน้างาน เพื่อให้งานเสร็จเร็ว และตรงเวลาตามที่ลูกค้ากำหนดค่ะ เพื่อไม่ให้งบบานปลาย เราตั้งใจทุกขั้นตอนใส่ใจรายละเอียด เพื่อให้ลูกค้าเห็นถึงความต่างและผลงานที่เรียบร้อย พื้นที่แปลงนี้นะคะกำลังจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมอีกครั้งแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจบริการของเรานะคะ ท่านใดที่ต้องการเคลียร์ริ่งพื้นที่ปรับหน้าดิน หรือเช่ารถไถรถแบ็คโฮโทรจองคิวรถก่อนได้เลยนะคะ เช่ารถไถเรารับงานทั่วกรุงเทพและปริมณฑลงานเคลียร์ริ่งพื้นที่รวดเร็วมืออาชีพครบวงจรต้องที่เช่ารถไถ ดอทคอม เท่านั้นนะคะ